สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ DAC Amp ตั้งโต๊ะที่เรียกได้ว่าเป็น New Gen ใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม จากทาง FiiO กับ FiiO K สิบเอ็ด ชุด DAC Amp ตั้งโต๊ะที่โดดเด่นทั้งในการออกแบบและการใช้งาน ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทาง FiiO ได้วางจำหน่ายชุด DAC Amp ตั้งโต๊ะในตระกูล K Series จนได้รับความนิยมหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น FiiO เค ห้า Pro FiiO เค เจ็ด FiiO เค เก้า Pro จนล่าสุดทาง FiiO ได้วางจำหน่าย FiiO เค สิบเอ็ด ที่เรียกได้ว่าเป็น gen ใหม่ของซีรีส์ K ที่เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงและเปลี่ยนโฉมใหม่ ในด้านการออกแบบไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่เบาขึ้น ตัวเครื่องที่บางลง และขนาดที่เล็กลงทำให้สามารถจัดเข้ากับตัวชุดลำโพง หรือเครื่องเล่นเพลงตั้งโต๊ะได้เป็นอย่างดี โดยจะมาพร้อมชิป DAC จาก Cirrus Logic ในรหัส ซี เอส สี่ สาม หนึ่ง เก้า แปด และชิป amp ในรหัส เอส จี เอ็ม แปด สอง หก สอง ถึง สอง ตัว โดยในส่วนของภาค DAC จะเป็นชิป DAC ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Cirrus Logic ที่ประหยัดพลังงาน และรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี สองห้าหก และในส่วนของภาค amp ที่ใช้ชิปจาก เอส จี Micro จะทำหน้าที่ในส่วนขยายสัญญาณเสียง ที่มีความใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด และมีสัญญาณรบกวนที่น้อยที่สุด ในส่วนของภาคจ่ายไฟทาง FiiO ได้ออกแบบมาได้อย่างดีเลยทีเดียว โดยได้รับการสนับสนุนจาก แอล ดี โอ ที่มีสัญญาณรบกวนที่ต่ำ รวมถึงสัญญาณไฟที่มีความเสถียร นิ่ง ไม่มีสัญญาณรบกวน ด้วยกำลังไฟขนาด สิบสอง โวลต์ จากตัวอะแดปเตอร์ทำให้ภาคจ่ายไฟทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แถมช่องสัญญาณยังรองรับกำลังขับได้สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิวัตต์ ทำให้รองรับการใช้งานกับชุดหูฟังที่มีกำลังขับสูงๆได้แบบสบายๆ แถมด้านหน้าตัวเครื่องยังมีจอแสดงผลการใช้งาน ทำให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการออกแบบตัวเครื่องทำจากวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา จัดวางง่ายด้วยขนาดที่เล็ก ไม่กินพื้นที่ มาพร้อมช่องสัญญาณ หกจุดสามห้า มิลลิเมตร และแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร รวมถึงปุ่มควบคุมแบบน็อก นอกจากจะใช้งานในส่วนของเพิ่มลดเสียงแล้ว ยังเป็นปุ่มในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ gain ที่เลือกได้ สาม ระดับ การตั้งไฟ อาร์ จี บี ของตัวเครื่อง รวมไปถึงการตั้งค่า output ต่างๆ ก็สามารถจบได้ในปุ่มเดียวโดยด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ Line Out ซ้ายขวา ช่อง Coaxial ที่จะทำหน้าที่เป็น Input และ Output ช่อง Optical In ช่อง ยู เอส บี ซี แบบ Input และช่องเสียบไฟจากอะแดปเตอร์ โดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง สี ได้แก่สีเงินและสีดำ เรามาดูกันครับว่าภายในกล่อง FiiO เค สิบเอ็ด ทาง FiiO ได้ให้อะไรมาในกล่องกันบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องออกมา เราก็จะพบกับตัวเครื่อง FiiO เค สิบเอ็ด อยู่ด้านในเมื่อได้ลองแกะกล่องออกมา แล้วพบกับตัวเครื่อง เค สิบเอ็ด เมื่อผมเห็นครั้งแรกตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างสวยงามมาก มีความโค้งมนเข้ากับมุม ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา จับถือได้สะดวกมาก ด้านหน้ามีจอแสดงผล ช่องเสียบหูฟัง และปุ่มน็อกสำหรับใช้งาน และในส่วนของด้านหลังตัวเครื่อง จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อในรูปแบบต่างๆ ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C หนึ่ง เส้น หัวแปรงชุบทอง หกจุดสามห้า เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร หนึ่ง ชิ้น อะแดปเตอร์ไฟ สิบสอง โวลต์ และคู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ FiiO K สิบเอ็ด แต่ขอแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียง FiiO K สิบเอ็ด เนื้อเบสมีมวล อัดแน่น Impact แรงปะทะดี เนื้อเบสลงได้ลึกคืนตัวไว dynamic ของเสียงกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ในด้านเสียงแหลม ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงและชิ้นดนตรีออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมนลากไปได้ไกล ปลายแหลมมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องนำออกในโทนอุ่นโปร่งใสเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงจะมีความกว้าง การแยกมิติของชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน และยังให้ความสมดุลในแต่ละย่านได้อย่างลงตัว โดยรวมผมมองว่า FiiO K สิบเอ็ด เป็น DAC Amp ตั้งโต๊ะที่น่าสนใจด้วยการออกแบบ ตัวเครื่องที่สวยงามและมีขนาดที่เล็กจัดเข้ากับอุปกรณ์บนโต๊ะได้อย่างสะดวก การใช้งานที่ง่ายควบคุมได้ในปุ่มเดียว ไม่ว่าจะฟังเพลงผ่านหูฟัง หรือเปิดออกลำโพง ก็สามารถตอบสนองความบันเทิงได้อย่างเต็มรูปแบบ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท FiiO หรือ Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิวเทป FiiO K สิบเอ็ด ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ